ลูกชายมาก่อนลูกชายมา
ระวังมือนะระวังมือ ไอ้ตีเอากระถาง
โทษโทษโทษ
ซ้าย เดี๋ยวนี้ปลูกต้นต้นยางเลยนะสมัยก่อนปลูกมันสำปะหลัง กับอ้อย เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวตัวหนึ่งสองสามลง
หาน้ำหาก็ต้มเลย เนี่ยเขาเนี่ยนะ อีก็แม่ อีจำโงหอเจอว่าจะเสียอ่าเฉพาะที่มันสามแสนทำเสร็จห้าแสนกว่าก็หกแสน ถ้าหลังเล็กก็ถูกหน่อยนะ
สองสองหกป่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ แล้วยังมีใหญ่กว่านี้นะที่เป็นไร่จะเป็นล้านนะ ทำเสร็จก็เป็นล้าน แต่จริงๆของเถ้าแก่นี่ไม่ทำจริงๆมันก็หกแสนกว่า
แต่เขารู้จักอาเจกใช่ไหม
อ่า
เขารู้จักอาเจกเขาเลยลดให้
เออเจ้าของนี่รู้จักกัน
เรามาเจอกันสายซะแล้ว ซื้อไปแล้วสวยด้วย ไม่กลัวหรอก ไม่มีไม่มีหรอกผีอะฮ่องกงมันน่ากลัวกว่า
แหมเชงเชงเม้งผมขึ้นมาดูแลบนเขานะ
ว่าไหม
ผมยังนอนหน้าหลุมเลย
โอ้นี่ตรงนี้ที่ของเท่าแก่ใหญ่แน่เลยเนี่ย
เออนี่แพงอันนี้ทำเสร็จเป็นล้าน ทำเสร็จเป็นล้านนะ
เป็นลานใคร ใครไป สวยมากอ่ะ
อันนี้ประมาณ
ยากอะไรมันหายวะ แค่ซิงโช เทีย头地亚公，小虎推手，八号来我，家松，改改火柴，改改多汤，胜利平安顺利，事业进步，步步高升，拜贺年年兴，เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเป่าเจ้าขาว วันนี้เป็นวันดี ลูกหลานทุกคน เชิญคุณพ่อ มาอยู่บ้านใหม่ ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเป่าเจ้าขาว ช่วยดูแลคุณพ่อด้วย ขอให้ลูกหลาน ญาติพี่น้อง ทุกคน ร่ำรวย เฮงเฮง การค้า เจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ครอบครัว มีความสุข สุขภาพแข็งแรง กับเจ้าที่สามครั้ง อาป้า ยิงยิกหอสี่หอยิก ไล่ว่าเกียร์สูง เทียป้า และเทียชิงโช ป๋อหอ ไล่ว่า เกียร์สูง ไก่ไก่อู ไก่ไก่ปู ไก่ไก่ฮวกชัย
เดี๋ยวเหยียบไม้ไว้ด้วยเด้อ
ไก่ไก่ตัวทาง สิ่งที่เกี่ยงข้าง คุณพ่อ วันนี้เป็นวันดี ถึงลูกหลานทุกคน เชิญคุณพ่อ มาอยู่บ้านใหม่ ขอให้ลูกหลาน ญาติพี่น้อง ทุกคน ร่ำรวย เฮงเฮง การค้า เจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ลูกหลาน มีเงิน มีทอง ไหลมา เทมา เข้าบ้าน เป็นมหาเศรษฐี
ไอ้สองคนมาเตรียมดึงไม้
อะ อุ้มหน้าอย่าไปงงอุ้มหน้า
สองสาม
ฮอกซิวกี้เท่าเสียสายทีป๋อ ไล่ว่าเกียสุงปูกุยวงวงนี้เอ้า อ่าไปสิไป นี่หันหน้าเข้ามาจับสี่ครั้งหันหน้าเข้ามาหันหน้าเข้า อ่าลุกขึ้นมาก่อน อาป้าชอบกินโอฮือ
คิ้วหัวไข่โขกเอ้ยก็เล็กน้อยนะ
เนี่ยเซยตีบอกไอ้ที่ มือแต่เอาปลากระบอกให้เอาคนกุ๊ก ทุกปีผมเป็นคนจัด ปิดมันปิดเป็นคนชอบกินปลา แล้วก็ไอ้ขาหมูด้วย โอ้โหผมจุดทุกปีทำมาหลายปีแล้ว เสร็จแล้วก็ลงมาทางนี้ อ่าเดี๋ยวสอนไม่เอาเราให้ลูกหลานเจ้าหน้านะอ่ะไอ้เฮียสี่คนขึ้นไป
ใส่รองเท้าไปเลยใส่รองเท้าไปเลย
อ่า อ่าทุกคนใส่รองเท้าไหลนะอ่าเดี๋ยวขึ้นมาซื้อที่กัน อ่าอ่าอ่าแล้วแต่ ไม่ ความไม่
ประมาณประมาณแปดสิบห้า มันพูดเหมือนกับบองบอง
ค่อยๆเดินมาสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน บางทีเราเราฟังนะเราว่าจะ ผมชอบตัวสีเหียไม่บอกผมยังไม่รู้ว่า เราไม่รู้ เรา เดียว หกเดือน
อ่าช่วยกันดูเดินแถวกระดานมาเลย
อ่าก็เดือน
นะดูว่าข้างบนเส้นบนกับเส้นล่างทับเป็นเส้นเดียวกัน
หลักไอ้แม่ แม่
ยืนดูทีละคนตรงกลางเลย
มีด้วยธันวา
ดูทีละคน เราไปดูกันมัน
โอเคมันไม่มันเป็นเส้นเดียว
เป็นอย่าง
ใช่ไหม มองตรงกลางอ่ะมองตรงกลาง
อาเจกอาเจอะไรเจอไป เดินมาทางนี้
ได้
มาดูข้างหน้าข้างหน้าอยู่นี่
พี่น้องสามคนนะดูให้ดีนะการตัวทรงอ่ะสี่คนอ่ะ ต้องบอกว่าตรงเลยนะ
อย่ากระจายอย่ากระจาย
หลับตาข้างหนึ่งเลยนะอ่าอย่างนี้อ่าโอเคอ่า อ่าแล้วหยิบทรายกำหนึ่งโยนลงไปตรงกลางอ่าเนี่ยตรงนี้อ่าโยนไปตรงกลางอ่านั่นลงมาอ่า
เอามือ เอามือจับทรายลงไปนิดเดียว เอามานี่แล้วก็เดินมาทางนี้
ไปทางโน้น
อ่า
อย่าย้อนกลับ
ต้องเรียงต้องเรียงสะพ้ายไหมเฮียไทยศรี
ไม่เป็นไรมาก่อน ก็เหมือนกันทุกคนเทียบเท่าลูกเหมือนกัน อ่าแล้วหยิบทรายลงไปนิดนึงเออ อ่าแล้ววนมาวนมา
อ่ะลูกชายสามคนถอดรองเท้าแล้วมาคุกเข่ากาโตจงมามาลาเจ้าที่เลย
ไปลาเจ้าที่
ลาเจ้าที่ ลาเจ้าที่กัน
เออหยิบทรายนิดนึง นั่นถึงเจียเพ่งอิ่วตั้งไงนายเกียทรง บตีห่อหน้าหอจังโทนะหน้าเออหอจังโท
โอ้ที่ต่อไปนะเช็คว่าเปิดปนี่จอจอเจจอเคียเบอร์โอฮือปาเนี่ยปานะอีหักจะโอฮือนะอ่าอีชอบกินมากเลยเออ เออ เออเออ เออน่าคากิด้วยชอบกินคากิเออเออ ลีละลีละอย่างนี้เดียว แต่อีเจี้ยเฮาแซ่หอกอะไม่เหมือนคนแก่นะเฮาแซ่ถ่ายไม่ไม่ค่อยเหม็น
ถ่ายไว้หลายปีก่อน
อ่าใช่
ค่อยๆลงนะ เที่ยเรียนก็เที่ยมาไม่อยู่สามปี เดี๋ยวสามปีเดี๋ยวกู้ดีเดี๋ยว
อีสั่งผมทุกปีอ่ะอ่าผมเนี่ย
ว่างไง
นะมันมีติดนะโอ้หักที่
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นจะปลูกเห็น
เอาปีนึงมันแบบว่ามันไปชงเตะ
ตอนนี้แมง
ไม่มีคาเกียให้สับสับแล้วก็ โอลิอาจจะดีไปต้มเอง ที่ชอบกิน
ได้บอยตีบอยชิกไล่จับหมูไหลถ้าเสียกับคุณ
ขวดนะ
เจ็ดควักแปด
ปีนี้ขัดอาเจกคนเดียวละไม่มีใครช่วย
เรา
ขัดเสมียนขัดอาเจก ถ้าช่วยทีนี้ต้องไปหาใหม่ละ
ไอ้ยงกินบ่อยจริง โอ้เมื่อไร สิ่งไร
โอ้ยป้าที่
ใส่ได้ใส่ได้
ตรงที่
สวสว
ขัดบัตรซื้อสองบัตรไม่ได้บัญชี ที่เสมียนอ่ะถึงจอบปีเข้า คิดไปคิดมาให้ขัดสิบบาทยี่สิบ มันรู้สึกเจ็บไม่ยอมเลยที่ต้องใจเขา เออไม่ได้ ไอ้ตรงที่เกิด
ที่สานั่งสาสา
อ่าใช่
ไม่สบายก็ต้องใส่
เออ
อยู่งออยู่ในกล้วยจั่วไข่ไข่ไล่ชงลังนัง
เอานี่มันกล้วยตังตังจั่ว
กล้วยตังจั่วแล้วงูห่อเลย เอาว่างถอยถอยจากสีข้างแค่งูห่อ
แล้วปีนึงต้องไปชิงเจ้า
ใครยิงเสียงอ่า
เราเชื่อเราเป็นตัดสีนั่งก็
ปีนี้ต้องหา
สีนั่ง
อาอันนี้
ผู้หญิงมาใครยิงเสียงอ่ะ
เออแล้วมิงมิงมิง
ไอ้ปีนี้ต้องหาไอ้เนี่ย
วง
ชิงเจ้าต้องหาคนหนึ่งไปชิงเจ้าละ อาเจกไม่อยู่อยู่นี่ละ ต้องชิงเจ้าละปีนี้
ปีนะปี
ไอ้ไงเราปวดเท้านั่งกับไม่มีอ่ะ
อ๋อร้านเกตทอง
อ่าร่างแก่ทองอ่ะ ต่อต่อไปเป็นอาวุโสละ
อ่าญาติญาติจะซื้อนะครับ เอาใส่ใส่เหรียญก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับ
อ่าแขกที่มาส่งเสบียซื้อที่ก็ซื้อได้นะครับ
ได้ได้ได้คนละสี่เหรียญ ไม่มี
แล้วไม่มีก็หยิบดินสลงไปก็ได้
อ่านี่เกียร์นี่เกียร์
สั่งเท่าก็ห่อสั่งเท่า
มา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 ซื้อให้เท่าแก่หน่อย
อ่า
มาเลยครับลงมาเลยเราเวที นี่อยู่นานที่สุดอยู่นานที่สุด
กุยละคือคุกเข่ามาลาของเลย
ได้ไหม
ใส่ตรงไหนก่อน
มา
ใส่ใส่สี่มุมใส่สี่มุม
มารับของ
ได้ได้ได้สี่มุมมุมละเหรียญนะฮะกลับไปกลับไปได้จะได้ของ
ไปได้ไหม
ได้ได้
กอดใจเสื้อต่อกันนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ซื้อแล้วจะได้กลับไปร่ำรวยกันทุกคน
อ่ายกลาสี่ครั้ง
เออแล้วก็เอาทรายลงไปนิดเดียว อ๋อเยอะเลย โอ้โหนี่เท่าแก่รักมากเลยว่ะหยิบมากเลย